สาวส้มโอสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะ พี่น้องจ้ามื้อนี้สิพามาเบิ่งการเลี้ยงกบเด้อค่ะ พี่น้องการเลี้ยงกบในกระชังบกนะคะ พิกัดของเฮามื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านหนองบัวดงตำบลหนองบัวดงอำเภอศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูฝนซึ่งเป็นฤดูที่คนนิยมเลี้ยงกบนะคะ พี่น้อง ซึ่งอยู่ในบ่อนี้เพิ่นก็บ่ได้เปิดใหญ่ถึงกับเป็นฟาร์มนะคะ พี่น้องแต่เพิ่นสิเลี้ยงไว้เฉพาะขายลูกกบนะคะ พี่น้องคะลูกกบที่คลอดออกมาได้ประมาณ 30-45 วันนะคะ อันนี้คือสามารถที่สิจำหน่ายได้แล้วนะคะ พี่น้องคะในเรื่องของการให้อาหารกะให้เช้าแลงปกติค่ะ อาหารที่ให้กะเป็นอาหารเม็ดนะคะ พี่น้อง ซึ่งสิเป็นไส้น้อยนะคะ พี่น้องที่ปกติแล้วเฮาก็เอาไปให้ปลากินคือกันจ้าบ่อนี่ก็สิเป็นลูกออดนะคะ พี่น้องก็สิแนมบ่ใครเห็นปานใดนะคะ ลูกออดที่ยังบ่ทันตัดหางเด้อค่ะ พี่น้องจ้านี่บ่อนี่ค่ะ เป็นลูกออดนะจ๊ะยังบ่สามารถที่สิขายได้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะก็ถือว่าเป็นรายได้เสริมอีกอย่างหนึ่งค่ะ พี่น้องตามที่ถามเพิ่นเบิ่งก็คือ ขายได้ปีละ6-7 หมื่นอยู่ได้ค่ะ พี่น้องคะแต่เฮาบ่ได้ขายตลอดปีเด้ขายในช่วงระหว่างหน้าฝนนี่แหละค่ะพี่น้องคะคนที่เพิ่นสั่งไปก็บ่แม่นเพิ่นสั่งโตสองโตได้พี่น้องมีแต่หลักพันขึ้นเลยค่ะ เลี้ยงขายจนว่าบ่พอขายค่ะพี่น้องนี่ก็มีคนจองไว้แล้วเด้อในบ่อนี้ก็สิมีอยู่ประมาณ 3,000 ตัวนะคะ พี่น้องคะซึ่งใส่แม่พันธุ์พ่อพันธุ์แค่2คู่เท่านั้นเองค่ะ พี่น้อง2คู่สามารถที่สิออกลูกได้หลายขนาดนี้พี่น้องกำไรล้วนๆเลยจ้าข้อดีของการเลี้ยงกบในกระชังบกก็คือ เวลาทำความสะอาดมันทำความสะอาดง่ายค่ะ พี่น้องคะเวลาเฮาสิล้างก็คือ
นี่เอาผ้าลงนี่ อันนี้เขาเอิ้นกระชังหยังกระชังบกแม่นบ่นี่
กระชังบก
โอ้ดีอยู่กระชังบกนี่เวลาล้างก็เฮ็ดแบบนี้แล้วก็สีดน้ำแม่นบ่ให้มันสะอาดให้บ่มันสะอาด
มันสะอาดบ่อมันสะอาด นี่กระชังบกนี่
นี่ล่ะเขาเอิ้นว่ากระชังบก
นี่ แยก
ใช้งานสะดวกสบายแล้วก็ราคาประหยัดนำเด้อจ้าพี่น้องจ้าสำหรับลูกกบที่พร้อมจำหน่ายก็สิตกประมาณส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องคะคันแม่นเปรียบเทียบแล้วก็ประมาณเหรียญ10 บาทของเฮานี่ล่ะค่ะหรือว่าอาจจะใหญ่กว่านั้นก็ได้นะคะ ที่พี่น้องเห็นอยู่ในบ่อนี้ก็มีเจ้าของหมดแล้วเด้อจ้าเขาจองไว้แล้วเดี๋ยวอีกจักหน่อยเขาก็สิมาเอาล่ะค่ะประมาณมื้อสองมื้อนี่ล่ะค่ะเพิ่นก็จำหน่ายในราคาที่บ่แพงค่ะ พี่น้องคะตามท้องตลาดตัวละ1 บาทค่ะสำหรับผู้ใดที่สนใจอยากได้ลูกกบไปเลี้ยงนะคะ พี่น้องคะ กะมาถามหาได้อยู่ที่บ้านไปรษณีย์บ้านหนองบัวดงได้ค่ะ หรือว่าผู้ช่วยสุรศักดิ์บุญส่งนะคะ พี่น้องกับเป็นบ้านของเพิ่นนี่เองค่ะ พี่น้องที่เพิ่นจำหน่ายลูกกบค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตัวใหญ่กันค่ะ
อันนี้คือพร้อมขายกิโลละ100 บาท ถ้าเฮ็ดไหลอกหนังไหกิโลละ120 บาท ป๊าด คือตัวใหญ่แท้ มันคือขาวแท้
ขาวจันทาน แม่มันขาว พันธุ์ขาว
บ่ มันเป็นพันธุ์ขาวแม่นบ่
แม่มันพันธุ์ขาว อ๋อ สีชมพู
แต่บ่ขายแม่พันธุ์ พ่อพันธุ์บ่ขายแม่นบ่ ขายแต่ตัวน้อย
ขายแต่ตัวน้อย ขายแต่ลูกมัน
ขายแต่ลูกมัน
สำหรับคลิปนี้สาวส้มโอก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ฝากพี่น้องรับชมและติดตามคลิปแหน่เด้อจ้า คันมักก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ